สนามบินแห่งที่สองเชียงใหม่หรือว่าสนามบินล้านนาจะสร้างที่ไหนเมื่อไหร่ครับมีข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากนายกิรติกิจมานวัฒน์ผู้อำนวยการใหญ่ทอทที่นำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี โดยบอกว่าจุดที่จะก่อสร้างยังศึกษาหลายจุดนะครับยกตัวอย่างพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ศึกษาเพื่อออกแบบการบินและพัฒนาอากาศยานร่วมกับบริษัทวิทยุการบินทำการวิเคราะห์เส้นทางบินโครงการนี้ครับงบประมาณก่อสร้างราว เจ็ดหมื่น ล้านบาทมีแผนพัฒนาโครงการ เจ็ด ปีกระทรวงคมนาคมมีมติให้ทอทเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการว่าจ้างที่ปรึกษาศึกษาความเป็นไปได้แล้วก็ควบคุมทุนของโครงการในเบื้องต้นนะครับเพื่อประกอบการเสนอกบร.ต่อไป งบประมาณของโครงการ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทนะครับคุณผู้ชมถ้าแบ่งออกเป็นข้อๆให้เห็นกันว่าจะลงทุนไปในเรื่องใดกันบ้างเรื่องของงานเขตการบินนะครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทงานอาคารผู้โดยสารอันนี้สำคัญมากก็งบประมาณสูงถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับงานสนับสนุนแล้วก็ด้านสาธารณูปโภคอีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็สำรองราคาภาษีอีก หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาทนะครับ นอกจากนี้ครับจังหวัดเชียงใหม่มีแผนทำรถไฟฟ้าสามสายระยะทางรวม สามสิบสอง กิโลเมตรงบประมาณอีกถึง หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทรูปแบบการลงทุนก็คือ พี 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 ครับหมายถึงว่ารัฐลงทุน เจ็ดหมื่น ล้านบาทเส้นทางแรกที่จะพัฒนาก็คือเส้นสนามบินโรงพยาบาลนครพิงค์ระยะทาง สิบสามจุดสอง กิโลเมตรมูลค่าการลงทุน สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทเพื่อเชื่อมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆลดการใช้รถยนต์แก้ปัญหารถติดในเมืองแต่ทั้งโครงการสนามบินแห่งที่สองแล้วก็โครงการรถไฟ LRT จะก่อสร้างได้มีเงื่อนไขที่นายกบอกไว้ครับก็คือต้องก่อสร้างถนนวงแหวนให้แล้วเสร็จก่อนครับ